สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาสอนวิธีการใช้งานคีย์บอร์ดนะครับ เข้ากับเครื่อง Android iMin นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่ pospos dot co นะครับ แล้วก็มาดาวน์โหลดโปรแกรมกันก่อนครับ กดที่ดาวน์โหลดครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ ให้ดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Hardware Thai Keyboard นะครับ กดดาวน์โหลดครับ สังเกตที่ซ้ายบนนะครับ ให้เรากดติดตั้งครับ ครับ เมื่อเราติดตั้งแล้วเมื่ออ่านะครับ ให้เรามาดูที่ Setting ครับ แอป จะเห็นว่ามีแอป Gadget Thai Keyboard ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้มาตั้งค่าครับ Setting แล้วก็ Language and Input นะครับ แล้วตรง Keyboard and Input Method ตรงนี้นะครับ ตรงให้กดตรงนี้ครับ กดที่ Virtual Keyboard นะครับ แล้วก็กดบวกครับ แล้วตรงนี้จะเห็นว่ามีแอป Gadget Thai Keyboard นะครับ ยังถูกปิดอยู่นะครับ ให้เรากดเปิดครับ กดตกลง กดตกลงครับ ครับ จากนั้น ให้เรามาที่แอป POSPOS ครับ ให้เรากดที่ช่องพิมพ์นะครับ ตรงไหนก็ได้ที่เป็นช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูที่ขวาล่างครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายคีย์บอร์ดอยู่นะครับ ให้กดครับ และจะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น Gadget Thai Keyboard นะครับ อ่า นะครับ ในกรณีนี้นะครับสำหรับคน สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการใช้คีย์บอร์ดนะครับ ในการพิมพ์ ลงไปใน เครื่อง Android นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบกันดูนะครับ พิมพ์ครับ เดี๋ยวผมกดปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ก็จะสามารถ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้นะครับ ครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับการที่ ใช้คีย์บอร์ดนะครับ ควบคู่ไปกับเครื่อง Android iMin นะครับ ก็คือกรณีที่เรามีเครื่องยิงสแกนบาร์โค้ดนะครับ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนให้ดูนะครับ อันนี้เป็นบาร์โค้ดสินค้าในร้านของผมที่จำลองขึ้นมา เดี๋ยวผมกดเคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันมันมันมีอะไรผิดปกติ มันเป็นเพราะว่า เวลาเรายิงขายนะครับ ถ้าเกิดยิงแล้วไม่เจอนะครับ ให้เรากดปุ่มเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับหนึ่งที นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ครับ กรณีที่เรายิงแล้วไม่เจอเนี่ยครับอาจจะเกิดจากการที่ว่ามันเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ ให้ลองกดปุ่มเปลี่ยนภาษาอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในการสอนวิธีการใช้คีย์บอร์ดนะครับ ควบคู่กับเครื่อง Android iMin นะครับ ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ